สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไร่ออการเกษตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สุดปังของจังหวัดสตูลกันค่ะ ไปเลยค่ะ ก่อนจะดูคลิปนี้อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ
ถึงแล้วค่ะทุกๆท่านไร่ออการเกษตร ไร่ที่มีแต่เรื่องกล้วยๆกับเจ้าของไร่ที่น่ารัก
เนื่องจากกล้วยนะครับให้ผลผลิตนะครับต่อเนื่องตลอดปีนะครับ และในพื้นที่นะครับมีความต้องการสูงนะครับ โดยเฉพาะกล้วยที่มีคุณภาพนะ
นอกจากกล้วยแล้วที่นี่ยังมีผักปลอดสารพิษ ผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ แต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้น
ที่นี่เราใช้หลักการ 4D นะครับ 1. ดินดี น้ำดี พันธุ์ดี และการจัดการที่ดี
ว้าวว้าวไร่ออการเกษตร ยังเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าการเกษตร และสินค้าแปรรูปการเกษตรจากเครือข่ายต่างๆ เช่นวิสาหกิจชุมชน อย่าง Smart Farmer กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรอีกนะ
ในค่ายของเรานี่ก็จะมีในเรื่องของสายพันธุ์ผักสลัดนะครับ แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็เคลนะครับ ซึ่งเป็นความต้องการของตลาดนะครับ ตลาดมีความต้องการ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเก็บนะครับผักของเราแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้เลยครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บผักสดๆซื้อกลับบ้านกันเลยนะคะ
ดิฉันนางสาวมนทการพิธกิจ ในฐานะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสตูล ขอเชิญชวนทุกๆท่านมาเที่ยวไร่ออการเกษตร ณ ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปสวยๆ เดินชมสวน พร้อมกับอุดหนุนสินค้าเกษตรที่สดและปลอดภัยกันได้นะคะ
ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ถึง คนที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่า ประชาชนทั่วไปนะครับ นอกเหนือจากการเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการผลิตผักการปลูกกล้วยหอมนะครับ ท่านสามารถที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ ในเชิงเกษตรมาซื้อสินค้านะครับ ในเรื่องของ ผักปลอดภัยนะครับตรงนี้ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ไร่ออการเกษตรค่ะ